Slowly kisses passing by the river.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kan Zeta นะครับ และตอนนี้คุณอยู่ในช่วง General Excel นะครับ หรือการใช้งาน Excel พื้นฐานทั่วไปนะครับผม วันนี้ผมไม่ได้พาคุณมาเขียนโค้ดกันนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ตัว VLOOKUP กันนะครับ VLOOKUP คืออะไรครับ VLOOKUP เนี่ยเราจะใช้ กับข้อมูลประเภทนี้นะครับ ก็คือมี แถวแรกเป็นชื่อเป็นจุดที่เราจะมา reference เนาะแล้วก็ข้อมูลอยู่ในคอลัมน์ถัดๆไปอย่างนี้ครับ โดยมันจะมี 2 แบบนะครับ ก็คือ exact match กับ approximate match นะครับเดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันเลย exact match คือยังไงนะครับ เท่ากับ vlookup ครับ ตัวนี้นะโอเคผมพิมพ์ผิด vlookup แล้วก็ statement ตัวแรกจะเป็น reference นะครับ ซึ่ง reference ผมคือช่องนี้ คลิกไปครับ แล้วก็ ตารางครับ ก็คือตั้งแต่นี่ ถึงนี่ใช่ไหมครับ หัวตารางไม่ต้องก็ได้ครับ แล้วก็ อยากให้ผลลัพธ์เป็นช่องไหนครับ ผมอยากได้ index color นะ ผมช่องที่ 2 นะครับ จากตารางนี้ แล้วก็เป็น exact match นะ โอเค ได้แล้ว exact match คือยังไงครับ exact match ก็คือ เราต้องพิมพ์ข้อความ reference ของเราเนี่ยให้ตรงกับข้อมูลในตารางนี้นะครับ มันถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมา ถ้าผมพิมพ์ผิดมันก็จะไม่ออกเลย คือมันต้องเหมือนกันทุกการครับ มันถึงจะออก เอาผมลองพิมพ์อะไรนะ เพิ่มไปตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ ไม่ทราบเลย เห็นไหม โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองดูตัวอื่นครับ ไว้ ไว้ก็คือ index number 2 เห็นไหม ต้อง อะไรล่ะ green โอเค เป็น index number 4 ถูกต้องนะครับ อ่ะ ตัวต่อไป RGB อ่ะ ผมลองแสดงให้ดูอีกนะ จะได้ เข้าใจนะครับ reference เหมือนเดิมนะ ตารางครับ แล้วก็ ตัวนี้ผมอยู่ที่ 1 2 3 4 5 นะครับ คอลัมน์ที่ 5 ถูกต้องไหม แล้วก็เป็น exact match ครับ เล็บปิดไป ทำเหมือนกัน vlookup reference ตารางครับ แล้วก็ 6 ใช่ไหมคอลัมน์ที่ 6 255 ต่อไป vlookup Reference ตารางครับ แล้วก็คอลัมน์ที่ 7 ถูกต้องไหมแล้วก็เป็น exact match ครับ โอเค เห็นไหมครับ ก็คือ color index ของ green สีแดงเนี่ยจะเป็น 0 ครับ สีเขียวจะเป็น number 255 ครับ สีน้ำเงินเป็น 0 ครับ อันนี้คือแม่สีนะครับ โอเคครับ สำหรับตัวอย่างแรกก็ประมาณนี้นะครับ exact match ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ครับ approximate match ก็คือการ reference เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่จำเป็นต้อง เหมือนกันทุกประการ ก็คือเป็น ให้มันมี ความคล้ายคลึงกับข้อมูลนั้นๆ มันก็จะออกมาได้เหมือนกัน อย่างเช่นตัวอย่างนี้ผมมีตารางของ เกรดนะ แล้วช่วงคะแนนแล้วก็ ผลเกรดนะครับ แล้วก็ reference ผมอยู่นี่นะครับ แล้วก็ result ออกมาอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูครับ แล้วก็ reference ครับ ตารางครับ แล้วก็ คอลัมน์ index ที่จะมาแสดงก็คือคอลัมน์ 3 ครับ แล้วก็เป็น true ครับ approximate match โอเค เห็นไหมครับ ได้แล้ว ก็คือคะแนน 68 ได้เกรด C ก็คืออยู่ในช่วงนี้เห็นไหมครับ ผมไม่ได้พิมพ์ 68 ไปเห็นไหม แต่ว่ามันทราบได้นะครับ ก็คือมันเป็นตัวเลขที่อยู่ในประมาณช่วงนี้มันฉลาดพอที่จะเข้าใจนะครับ โอเค ลองตัวอื่นสิ77 สมมติ 77 ก็คืออยู่ช่วงนี้ครับ เกรด B เห็นไหมถูกต้องนะครับ 81 81 พอดีเลย ได้เกรด A เห็นไหมครับ 10 คะแนน อยู่ในช่วงนี้นะครับ ได้เกรด F โอเคครับ ลองทำความเข้าใจกันดูนะครับ แล้วก็เอาไปปรับใช้กันนะครับผม สำหรับวันนี้เนื้อหามีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ